สวัสดีค่ะ ถึงเวลาทำกับข้าวเช่นเคยนะคะ วันนี้เมนูปีกไก่จ้ะเมนูปีกไก่นะคะ เราจะผัดปีกไก่จ้ะเดี๋ยวเราจะมาหมักก่อนนะคะ หมักทิ้งไว้ประมาณสัก 20 นาทีก่อนนะคะ ส่วนประกอบของเราก็จะมีต้นหอม ขิง หอมแดงสองหัว แล้วก็มีกระเทียมนะคะ เดี๋ยวเรามาทำส่วนนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาทำส่วนนี้ก่อนนะคะ กระเทียมเนี่ยเราก็ทุบซะหน่อย แล้วก็สับหยาบๆหั่นหยาบๆนะคะ ไม่ต้องละเอียดจ้ะไม่ต้องละเอียดนะคะ ไม่ต้องละเอียดจ้า ทุบซะก่อน หั่นหยาบๆนะคะ หยาบๆพอไม่ต้องละเอียด ประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะมาหั่นหอมแดง หั่นชิ้นเล็กหน่อยนะคะ ชิ้นเล็กหน่อย ไม่ต้องละเอียดมาก หยาบๆแล้วกัน สักสองหัว ตามด้วยขิงนะคะ ต้นหอมเนี่ยสำหรับโรยหน้านะคะ ต้นหอม แต่เวลาเราจะตักกินเนี่ย เราจะไม่เอาเครื่อง พวกนี้เราจะไม่ตักนะคะ เราจะตักเอาเฉพาะปีกไก่เฉยๆ ส่วนที่เราใส่เนี่ยเราก็จะไม่เอาเราจะไม่ตักนะคะ จากนั้นเราก็จะมาหั่นขิง ขิงก็ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ทุบๆซะก่อน ทุบๆซะก่อน แล้วก็หั่นหยาบๆ ไม่ต้องละเอียด โอเค ส่วนนี้เราเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนนะคะ ใส่ไว้ในจานก่อน จากนั้นเราจะมาทำซอส เราจะมาทำซอสนะคะ ซอสของเราไม่มีอะไรมากมายนะคะ ซอสหอยแล้วก็ใช้ซอสหอยประมาณ1ช้อน 1ช้อนโต๊ะนะคะ1ช้อนโต๊ะ ซอสหอย1ช้อนโต๊ะ น้ำตาล2ช้อนชา น้ำตาล2ช้อนชานะคะ พริกไทยตามใจชอบเลยนะคะชอบเยอะชอบน้อย ใส่ไม่เยอะนะคะประเดี๋ยวเราจะหมักไก่เราก็ต้องใส่อีก ซีอิ๊วสักนิดนึงซีอิ๊วใส่สักนิดนึงนะคะ ประมาณ1ช้อนใส่ น้ำมันงาใส่น้ำมันงานิดนึงนะคะ น้ำมันงาโอเค เราใส่ทุกอย่างครบแล้วทีนี้เราก็มาผสมน้ำใส่น้ำเข้าไป ใส่น้ำเข้าไปประมาณนี้ แล้วก็คนนะคะคนซะก่อน คนทุกอย่างให้ละลายนะคะ จากนั้นเราจะมาหมักไก่ ไก่นี่ง่ายๆสูตรง่ายๆนะคะหมักไก่นะคะวิธีการหมักไก่ เราจะใส่ผงคนอสักครึ่งช้อนชา ใส่ไม่เยอะนะคะผงคนอนะคะเพราะว่าเราเดี๋ยวเราทำซอสแล้วเดี๋ยวมันจะเค็ม ใส่แค่ครึ่งช้อนชาพอ ครึ่งช้อนเล็กๆนะคะใส่นิดเดียวพอเดี๋ยวมันจะเค็ม จากนั้นเราก็ใส่พริกไทย ใส่พริกไทย ประมาณหนึ่ง จากนั้นใส่ไข่ไก่เข้าไป1ฟอง ไข่ไก่1ฟองนะคะ ไข่ไก่1ฟองตามด้วยแป้งข้าวโพดสัก1ช้อน แป้งข้าวโพดสัก1ช้อน ช้อนชาพูนๆหน่อยก็ได้นะคะช้อนชา ใส่เข้าไปนะคะแล้วก็จะหมัก ก็ใส่ถุงมือนะคะ เราหมักเสร็จเดี๋ยวทิ้งไว้ประมาณสัก20นาทีจากนั้นเราก็จะเอาไปทอดน้ำมันน้อยๆทอดนะคะน้ำมันไม่เยอะนะคะพอดีเราต้องมาใส่ซอส หมักไปจ้า หมักแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ20นาทีนะคะ โอเคประมาณนี้หมักไว้ก่อนสัก20นาที นี่จ้ะ มาจ้าเรามาทำกับข้าวเลยเปิด แก๊ส ตั้งกระทะเปิดแก๊สใส่น้ำมันพอประมาณ ใส่น้ำมันพอประมาณนะคะ น้ำมัน ไม่ต้องเยอะนะคะ น้ำมัน ใส่แบบพอดีพอดี ประมาณนี้พอ โอเค จากนั้นเราก็ค่อยใส่ไก่ลงไป เราจะใส่ด้านหนังก่อนนะ ทอดด้านหนังก่อนจ้ะ ใส่ด้านหนังไว้ ไฟไม่แรงมากนะคะ ค่อยๆทอดจ้ะ ไฟจะไม่แรงมากนะคะ ค่อยๆทอด ใส่ไก่ลงไป ส่วนน้ำหมักเราจะไม่เอานะคะ น้ำหมักเททิ้งไปนะคะ น้ำที่หมักไก่เนี่ยเราจะไม่เอา ทอดเลย ค่อยๆทอดนะคะ ทอดพอเหลืองแล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งเราก็จะมาใส่เครื่องที่เราเตรียมไว้นะคะ หอมแดงกระเทียมแล้วก็ขิง เราพลิกอีกด้านหนึ่งเราค่อยมาใส่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันจะตามขั้นตอนเลยนะคะ โอเค ทอดไปเรื่อยๆจ้ะ ทอดไปก่อนนะคะ มาจ้ะเรามากลับอีกด้านหนึ่งนะคะ จากนั้นเราจะมาใส่หอมกระเทียมขิงหอมกระเทียมโรยลงไปนะคะ พลิกอีกด้านหนึ่งแล้วก็ใส่ลงไปได้เลยจ้า โอเค ทอดให้สุกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ซอส เดี๋ยวเราจะใส่เหล้าจีนเข้าไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่เหล้าจีน เดี๋ยวรอให้สุกก่อน ทอดให้สุกก่อนนะคะ มาจากนั้นเราจะมาใส่เหล้าจีนนะคะ ใส่เหล้าจีนจ้า ใส่เหล้าจีนเข้าไป จากนั้นเราก็จะมาใส่ซอสที่เราปรุงไว้นะคะ ใส่ซอสลงไป ตามด้วยต้นหอมนะคะ ใส่ต้นหอมลงไป เดี๋ยวสักพักน้ำมันก็จะเหนียวนะ ให้น้ำมันออกเหนียวๆก่อนนะคะ ให้น้ำซอสออกเหนียวๆก่อนแล้วก็ใช้ได้แล้วจ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ ซอสเริ่มเหนียวแบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ เริ่มเหนียวแบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้วจ้ะ โอเคแล้วนะคะ ใส่จานได้เลยจ้า เดี๋ยวเรามาดูนะคะ โอเค ตักใส่จานได้เลย นี่จ้ะ เสร็จเรียบร้อย เราจะตักเอาเฉพาะปีกไก่แล้วก็ราดซอสไปนิดนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ วันนี้นำเสนอเมนูง่ายๆนะคะ ปีกไก่จ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ